กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเที่ยวกับธรณ์ครับถ้าหากคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะพักโฆษณาแค่ประมาณ2นาทีหรืออย่างมากนะฮะแต่ว่าเราพักกันไปประมาณ20นาที
อุกกาบาตตก
เนื่องจากว่าทำไมวันนี้ผมหน้าแดง ไฟมันแรงฮะเนื่องจากว่า
เปล่งปลั่ง
ซีดีที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมต่อไปนี้เนี่ย
มันพิเศษ
จริงๆมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรฮะมัน render นาน <laughs> มันแปลงไฟล์นานนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พร้อมแล้ว เราจะเริ่มกันที่ตรงไหนฮะอาจารย์
ห่าน
ห่านกินไปแล้วไง
ต้องดูหน้ามันอีกทีหนึ่ง <laughs> พอดูหน้ามันอีกที
มันย่อยไปหมดแล้ว
จะกินห่านเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเดินทางไปจางเจียเจี้ยจริงๆนะครับหลังจากตียื้อมา3ตอนรวดเนี่ยครับเราก็จะเริ่มคือต้องเข้าใจนะฮะคุณผู้ชมเราไปที่กวางโจวกวางเจาก่อน
อืม
กินห่านที่กวางเจาเสร็จอันนี้ตามโปรแกรมทัวร์แล้วครับใครกำลังจะไปทัวร์จางเจียเจี้ยเนี่ยตามฟังตามนี้ได้เลยก็คือเราก็จะมุ่งหน้าต่อจากกวางเจาเนี่ยบินตรงไปที่จางเจียเจี้ย
ตกลงมันกวางโจวหรือกวางเจา
กวางเจาอ่ะ
มันจะโจหรือเจาก็ได้
มันอันเดียวกันใช่ไหม
มันอันเดียวกันแต่คนใหม่สมัยยุคนี้เขาเรียกกวางโจวแต่ผมเนี่ยคนยุคเก่าเรียกกวางเจามาเลย
โอเค
อืม
ไหนแต่ไรแล้ว
กายกรรมกวางเจาอ่ะ
ใช่มีใครเรียกกายกรรมกวางโจวบ้าง
น่า ใช่แต่ก่อนเรียกกวางเจางั้นแหละ
เออ
ผมก็เรียกกวางเจาของผมต่อไปผมไม่แคร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย จางเจียเจี้ยเนี่ยฮะในที่ที่อยู่ของจางเจียเจี้ยเนี่ยมันเป็นมณฑล เขาเรียกมณฑลหูหนาน
อืม
ซึ่งมณฑลหูหนานเนี่ยแบ่งเป็นเขตต่างๆเพียบไปหมด
หูหนานนี่อาหารรสจัดใช่ไหม
มันต้องเสฉวนไหมเหรอเราจัด
เอาเสฉวนรสจัดแล้วหูหนานอะไรอาหารมัน
อาหารเออเพราะว่าอาหารผัดผักอะไรเงี้ยฮะน่าจะเป็นสไตล์อาหารจีน
ประมาณนั้นแหละ
อะไรไงต่อ
สนใจไปเลย เสร็จแล้วพอมันจะแบ่งเป็นเมืองต่างๆเต็มไปหมดซึ่งเมืองหลวงของหูหนานเนี่ยเขาเรียกกันว่าเมืองฉางซานะฮะฉางซาเนี่ยเป็นเมืองจริงๆตอนนี้เป็นเมืองคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูแต่จริงๆกำลังใหญ่มากกำลังขยายตัวเพราะหูหนานนี่คนอยู่เยอะเป็นแต่ว่ามันค่อนข้างจนอยู่กลางประเทศ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉางซากำลังจะสร้างตึก นะฮะก็เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกที่เคยคุยกันไปหนหนึ่งแล้ว นะฮะก็เล่าให้ฟังเฉยๆซึ่ง มันทางไปจางเจียเจี้ยเนี่ยมันมีสองทางทางหนึ่งเนี่ยก็สามารถนั่งไปที่ฉางซา แล้วก็นั่งรถไฟเขาเรียกรถไฟด่วนเนี่ยวิ่งตรงต่อไปที่จางเจียเจี้ยหรือจะนั่งรถบัสไปก็ได้อีกทางคือบินตรงไปเลยแต่บินตรงไปเนี่ยเนื่องจากจางเจียเจี้ยมีสนามบินอยู่แล้วมันก็บินลงจางเจียเจี้ยได้เลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมต้องไปฉางซาด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือว่า ฉางซาเนี่ยบินมาได้จากหลายต่อหลายที่แต่ไอ้จางเจียเจี้ยเป็นสนามบินเล็กเหมือนสนามบินตรังอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องบินต้องบินจากเมืองใหญ่ไปตรังเท่านั้น
อืม
แล้วจากฉางซาไปจางเจียเจี้ยก็ไม่ค่อยมีเครื่องบินบิน
อื
เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็บินได้ถ้าเกิดจะบินตรงไปจางเจียเจี้ยเลยเนี่ยมีได้ไปกวางเจา
ม อืม
เซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง
อืม
ซึ่งถ้าเกิดถามว่าจากกรุงเทพไปใกล้สุดเมืองกรุงเทพมันก็ต้องไปกวางเจาเพื่อที่จะบินจากกวางเจาต่อไปจางเจียเจี้ย
อืม อืม
เพราะงั้นจางเจาจากกวางเจาก็เลยสำหรับคนที่จะไปจางเจียเจี้ยโดยใช้เครื่องบินเนี่ย เกือบทุกทัวร์ก็ต้องไปเริ่มต้นที่
กรุงเทพกวางเจากวางเจาจางเจียเจี้ย
อืม
ใช่
อันนี้ง่ายที่สุดแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้บิน แล้วไปตามเส้นทางที่อาจารย์บอกเนี่ยทีแรกไปฮ่องกงลงไปเซินเจิ้นเซินเจิ้นไปกวางเจาจากกวางเจาไปฉางซาใช่ไหม
ไม่จากกวางเจาก็ไปจางเจียเจี้ยได้เลย
อืม
คือทุกสายเนี่ยเริ่มต้นที่จังหวัดกวางเจา
อืม
พอกวางเจาก็บินไปจางเจียเจี้ยได้เลยส่วนให้ฮ่องกงเซินเจิ้นกวางเจาเนี่ยผมก็แค่ทำให้มัน ต่อเนื่องกัน
มีอืมอืมอืมถ้างั้นถ้าภาพพร้อมแล้วเอาขึ้นมาเลยครับ
สนามบินกวางเจาเนี่ยออกแบบโดยคนออกแบบคนเดียวกับสนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งก็จะมีเหล็ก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 กระจกเหล็กกระจกอยู่
ราคาผ้าใบ
ปูนเปลือย
<laughs>
ในสนามบินทันสมัยมากนะฮะแล้วก็เดินกันอ้วกเหมือนสุวรรณภูมิ
อืม
ภาพกระตุกนิดหน่อยนะครับมันเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆแต่ช่างมันเถอะครับ
อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เวลา ถ้าคุณผู้ชมดูในซีดีที่ไปพร้อมกับหนังสือจะไม่กระตุก
มั้ง
อันนี้เราต้องทำให้ดูไม่เต็มร้อยไง
ทูบไหม
<laughs>
ยังไงก็ตามเนี่ยภายในสนามบินก็จะเห็นได้ว่าทันสมัยทางออกเครื่องบินก็เนี่ย B215 เห็นไหมผมอุตส่าห์ถ่ายไม่ให้ดูด้วยซ้ำว่าบินไปจางเจียเจี้ยนะฮะเครื่องบินออกตอน ทุ่ม
19:40
40ถึงประมาณเกือบ 4 ทุ่มบิน2 ชั่วโมง
โอ้ก็ไกลเหมือนกันนะ
เมืองจีนนี่พี่ นะฮะ พอลงเครื่องบินปุ๊บเนี่ยเราก็มาที่นี่ แม่น้ำหยุดนิดนึงครับจะได้ดูแม่น้ำกันใจเย็นๆในจางเจียเจี้ยเนี่ยมีภูเขาและแม่น้ำเป็นเมืองที่อาจารย์หมาน่าไปเพราะว่ามีเขาและแม่น้ำแม่น้ำนี่คือแม่น้ำหลีซุย
อืม อืม
ในเมืองนี่อย่าคิดว่าเป็นเมืองแบบธรรมชาติอะไรมาเพราะตัวเมืองนี่มีคนอยู่ 1.7 ล้าน
อืมหืม
ก็ประมาณใหญ่ขนาด เชียงใหม่
ได้มั้งครับ
ยุคนี้ก็คนเยอะแล้วนะฮะ
เยอะครับ
คือทั้งเมืองทั้งปริมณฑลรวมกันใน 1.7 ตัวเมืองก็เริ่มมีตึกเห็นไหมฮะถ้าเกิดภาพนี้เนี่ยมองไปจะเห็นข้างหลังมีตึกมีอะไรต่ออะไรสร้างกันตุบตับตุบตับตุบตับ
อันนี้จะเป็นเมืองใหม่ ทำนองนั้น
มันใหม่ทั้งเมืองอ่ะ
เอาแหละ
เพราะเดิมทีเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านไม่ค่อยใหม่
มันเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
นะหมู่บ้านแต่ตอนหลังๆเนี่ย พอเริ่ม
พัฒนา
แต่ก่อนชื่อเมืองต้าหุย แต่ตอนหลัง
มั่วเลยเนี่ย
ประมาณนั้นนะต้าแล้วอย่าไม่อ่านหนังสือเอาเองแล้วกันเพียงแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตอนหลังเนี่ยพอคนไปเที่ยวเยอะขึ้นเยอะขึ้นเมืองก็เริ่มขยายขนาดอย่างรวดเร็ว
อืม
คนส่วนใหญ่ก็การท่องเที่ยวทั้งนั้น
อืม
ซึ่งอาจจะสงสัยโอ้มันจะคนเที่ยวขนาดไหนเมืองมันถึงจะใหญ่ขึ้น จางเจียเจี้ยเนี่ยคนวันเป็นหมื่น
ไปเที่ยวเนี่ยนะนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
นะฮะวันเป็นหมื่นมันกระจายกันไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทัวร์ไทยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดก็จะมานอนที่จางเจียเจี้ยแต่จริงๆมันจะมีเมืองเล็กๆอีกอันหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้อุทยานมากกว่าเนี่ยก็ไปนอนได้คิดภาพง่ายๆก็เหมือนกับเอา
อืม อืม
เป็นภูกระดึงแล้วกันแล้วก็มีเมืองเลยแล้วก็มี
อ่าฮะ ภูผาม่านไอ้ตรงขานกเขา สีฐาน
บ้านสีฐานนะประมาณนั้น
บ้านสีฐานอืม
ซึ่งบ้านสีฐานมันก็มี ที่พักเล็กๆให้คนไปนอนได้แต่ถ้าเกิดคนจะไปนอนเมืองเลยเมืองมันก็ใหญ่กว่าก็
มีเนี่ยเออ ครับ ใช่
คิดอย่างนั้นอ่ะคล้ายๆประมาณนั้นเพียงแต่ว่าคูณด้วยร้อย
อืม อ๋อ <chuckles> ใช่
อย่างบ้านสีฐานก็มีโรงแรมแบบ4 ดาว5 ดาวอะไรเงี้ยขณะที่ในจางเจียเจี้ยก็มี4 ดาวอยู่เพียบนะฮะต่อแล้วครับ
อืม
ภาพต่อเลยฮะอืม
โอ้ อันนี้ได้เห็นแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำแถวๆนั้นเนี่ยไหลค่อนข้างช้า ที่เธอถามว่าจางเจียเจี้ยหนาวไหมก็บอกว่าเมืองจางเจียเจี้ยเนี่ยมันก็อากาศใช้ได้ ไม่ได้
ประมาณเท่าไหร่ที่ไปตอนนั้น
ดีอยู่กรุงเทพ
ก็เกือบ30เหรอ
<laughs> ในหน้าร้อนนี่เขาว่ากันว่า30อัพ
อืม
แต่หน้าที่ผมไปมันไม่ใช่หน้าร้อนเพราะฉะนั้นหยุดนิดนึงครับเห็นไหมฮะ จะคือพาคุณผู้ชมไปดูช้าๆนะครับเพื่อตียื้อรอเยอรมัน ยังไงก็ตามเนี่ยก็บอกให้ทราบว่าหน้าหนาวเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยเป็นตุลากับพฤษภา พฤษภานี่คนเริ่มมาแล้วเมษาก็ยังพอมีมากแต่มันร้อนพฤษภาเริ่มอากาศก็ กำลังร้อนดี
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ไปส่วนใหญ่เนี่ยจะไปตุลานี่ทัวร์ไทยลงมาจางเจียเจี้ยเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า20ทัวร์20คณะน่าจะได้ นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงตุลาที่คนไทยนิยมไปเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณสัก20กำลังดี
กำลังเย็นเย็น
เย็น
เย็น
กว่าภาคเหนือเมืองไทยใช้คำว่าเย็นกว่าภาคเหนือเมืองไทยนะฮะก็กำลังสบาย
อืม
ก็เราเที่ยวแบบคนไทยแล้วกันคือไปที่ไหนมันก็อยากจะเย็นกว่าบ้านเราอยู่
ตุ้ม
เอออยากให้อากาศสบายๆเดินเที่ยว
แล้วอ่ะ
นั่นนะตัวผมเลยผมไม่เคยชอบอากาศร้อนเลย
ไม่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะไปตุลาพฤศจิกา
อืม
ชิวๆนะฮะ
ยิ้มหน่อยฮะมีช่างภาพมาฮะ
โอ้ช่างภาพเพิ่มขึ้นมา1คน <laughs> เสร็จแล้วก็เป็นธันวามกรากุมภาพวกนี้เนี่ยข้างบนหิมะจะตก
อ่าฮะ
บนเขานะฮะในเมืองอุณหภูมิก็จะลดลงเหลือประมาณสัก8 องศา10 องศา
ประมาณ ปลายปีถึงต้นปีเนี่ยนะฮะ
ก็ตอนหน้าหนาวอะหน้าหนาวนะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าเที่ยวเมื่อไหร่เขาก็เที่ยวกันตั้งแต่
ตุลาเป็นต้นไป
สิงหากันยาตุลาเนี่ยก็คนพีค
ตุลาอืม
ไปละ
จริงๆเที่ยวตลอดปีอะแต่สิงหากันยาตุลาก็จะเริ่มพีคช่วงนั้นพฤศจิกาพวกนั้น
อืม แล้วที่เห็นนี่คืออะไรห้างสรรพสินค้า
นะฮะ ใช่ก็จะให้ดูว่าจริงๆแล้วในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีห้างมีตึก
อืม
เพราะงั้นใครคิดว่าโอ้จะไปเสร็จแล้วจะลำบากไหมเดี๋ยวขอให้เข้าใจไว้ได้เลยว่ามันไม่ใช่เป็นหมู่บ้าน <laughs> ที่ไม่มีห้องน้ำแล้วกินข้าวในโรงเตี๊ยมอะไรเงี้ยไม่ใช่ฮะโรงแรมนี่มีเพียบเรียงกันเป็นตับนะฮะแล้วก็ตัวเมืองก็ค่อนข้างเจริญ
<chuckles> เออ <chuckles> เจริญเจริญเยอะเลยฮะ
ต่อนะครับ อันนี้ผมขึ้น ถ่ายภาพให้เห็นเห็นไหมจะได้เห็นภาพกันชัดๆว่ามีทั้งถนนก็ใหญ่โตมโหฬารวงเวียนก็ใหญ่รถก็คือคนในเมืองนี้รถยังไม่เยอะเหมือนปักกิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองก็ไม่เหมือนเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งรถก็ยังไม่ค่อยติดมากนะฮะก็สามารถที่จะไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้นี่สถานีรถไฟ ใหญ่มากพี่เล็ก ไอ้ขาวๆเนี่ยตั้งแต่อันนั้นน่ะตั้งแต่อันนั้นยาวมาจนถึงขาวๆนี่เป็นหลังคาชานชาลาอาจจะสงสัยว่าผมถ่ายยังไงก็จะใช้ฮอฮะ
โอ้โหชานชาลา อืม <chuckles> ห้อยตัว
นึกว่าใช้บอลลูน
<chuckles> ห้อยตัว <chuckles>
อย่ารู้เลยในภายในตัวเมืองเนี่ยถามว่า
นั่งอยู่บนรถถ่ายฮะอันนี้ไม่ได้ยากอะไร
ไม่เมื่อกี้ที่ถ่ายหลังคาหยุดนิดนึงครับจะเห็นว่าสภาพของเมืองจางเจียเจี้ยเนี่ยก็ มีร้านค้ามีอะไรต่ออะไรมากแต่เพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ไปซื้อกันที่กวางเจาเพราะกวางเจาเนี่ยมันก็มีของขายกว่าเยอะกว่าและถูกกว่า
ใช่
อือหือ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอามาให้ดูนิดนึงเพราะว่ามีคุณป้าหลายคนเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยคือไปวันแรกเสร็จแล้วก็เดี้ยง
ซื้อที่นี่เลย
ไม่เดี้ยงคือไม่สามารถจะขึ้นเขาวันที่สองได้
อ๋อ
คือทริปเนี่ยมันคล้ายๆกับว่า มันต้องขึ้นเขา 2-3 วันเนี่ยต่อกันเนี่ย
อืมฮึ
คือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยพอวันแรกขึ้นลงเสร็จขึ้นเสร็จแล้วก็เดินแล้วก็
อ่า แล้วก็มานอนใหม่แล้วก็ขึ้นวันรุ่งขึ้นก็ขึ้นใหม่ๆ
บาง ใช่อย่างนั้นนะพี่เล็ก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาห้ามนอนข้างในอยู่แล้วนี่นะฮะ
อ๋อเออเหมือนกับ
ก็เหมือนก็คือคิดพี่เล็กคิดถึงภูกระดึงพี่เล็กไม่ต้องคิดมากแต่ภูกระดึงเนี่ยนอนข้างบนได้
ครับ
เพียงแต่ว่าจางเจียเจี้ยเนี่ยนอนข้างบนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอขึ้นเสร็จก็ต้องลง
อืมฮึ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือขึ้นขึ้นลงลง
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือขึ้นขึ้นลงลงเพียงแต่ว่า คุณป้าบางคนก็ไม่ไหวเพราะว่าคุณส่วนใหญ่ที่คนไทยไปเที่ยวเนี่ย เราจะไปเที่ยวกันสาย
สายสาย
หมายถึงอายุ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออืม
เข้าใจฮะ
<chuckles>
ก็ทำงานไงต้องทำงานเก็บเงินก่อนแล้วก็ไป
อืมใช่ก่อนจะเก็บเงินเก็บทองไปเที่ยวอืม
ก็เนี่ยไงก็ผมพยายามจะเติมบอกคุณผู้อ่านในทุกหนังสือที่ผมเขียนรวมทั้งคุณผู้ชมทุกคนที่พยายามที่ติดกรุณาติดตามเนี่ยว่าที่เที่ยวเหอะ เพราะว่าคุณป้าหลายคนเนี่ยทำงานทั้งชีวิตเพื่อเก็บตังค์แล้วก็ว่าเกษียณแล้วสบายปรากฏว่า
ไม่มีแรงเที่ยว
ใช่
อืม
<chuckles>
นะฮะแล้วคุณป้าบางคนก็พยายามมากเราก็พยายามช่วยแล้วแต่ไปแกเสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้นแกก็เที่ยวไม่ไหวแกก็เลยต้องมานั่ง
อืม อ่ะ
ซื้อของให้รถทัวร์มาปล่อยเดินดูเป้
ในเมืองอะไรเงี้ยอืม
อะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยแล้วจางเจียเจี้ยมันไม่ใช่เป็นอะไรที่แพงนะผมเลือกจางเจียเจี้ยมาทำหนังสือแล้วก็มาพาคุณผู้ชมไปเนี่ยเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ
หมายถึงค่าทัวร์ไปใช่ไหมฮะ
ราคา ค่อนข้างที่จะถูกที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองจีนแล้วด้วย
ถูกอืม อืม
สองกว่าก็ได้แล้ว
20,000กว่าๆผมเห็นจาก
ต้อง
กี่วันฮะ
โฆษณา
ก็5 วัน 6 วัน
นี่รวมทุกอย่างแล้วเหรอฮะ
ก็ทัวร์
ทัวร์ต้องรวมที่พักอาหาร
สองกว่า
โอ
สอง
ครบ
้
กว่าก็ได้แล้วไงก็ถึงบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ
อืม
เป็นราคาที่จะถูกสุดนะบางช่วงบางทัวร์ซึ่งอาจจะพาเราไปปล่อยที่เจ๊เจี๊ยก็นั้น18,000
คืออะไรเจ๊เจ๊
เจ๊เจี๊ยคือโดดเจี๊ย
คือเขาจะมีบังคับให้ไปซื้อของในอืม
ร้านอ๋อ
ผมว่ามันไปไม่ถึงมือนั้นด้วย <laughs> มันถูกจนผมอ่านแล้วผมเริ่มมึนว่ามันถูกจัง
<laughs>
โอเคนะครับต่อเลยครับ
อาจจะใช้รถบัสตลอดอะไรเงี้ยอาจารย์
แล้วไม่ใช่รถบัสแล้วไม่ใช้รถแหละ
นั่งเครื่องอย่างเงี้ยนั่งเครื่องมาจาก
ก็มีบางคนก็นั่งรถไฟมาก็มี
อืม
นั่งรถบัสก็มีก็ช่วยประหยัดราคาลงไปได้เยอะนะฮะในภายในเมืองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาผู้คนก็ตามปกติเมืองจีนสมัยใหม่ฮะหน้าตาก็เหมือนกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนนี่น้องเขาทำอะไร
ตักซุป
อ๋อนี่หยุดหยุดหยุดอันนี้เขาเด็ดมากคนที่เป็นที่นั่นจริงๆทุกที่ผมก็ไม่เข้าใจทุกคนบอกอาหารพื้นเมืองเมืองไหนก็ไม่รู้เพราะมันมีเกือบทุกเมืองต้องกิน
คือ
สุกี้เห็ด
สุกี้เห็ด
อ๋อ
สุกี้เห็ดสุกี้เห็ดเดี๋ยวพี่เล็กก็ได้ไปกินมาเดี๋ยวพี่เล็กจะไปเที่ยวเมืองจีนกับผม
เมื่อไหร่
อีก2 อาทิตย์ไม่รู้สิท่า รู้ซะ
ไป
จะตกลงไปไหนกันที่
ไปจิ๋วใจโก
เฮ้ยไปด้วยสิ
ช้าไปแล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เดี๋ยวเราก็ได้กินวิธีการก็คือหม้อ
อืม
แล้วเอาเห็ด
ใส่ลงไป
ใช่
อืม
เอาเห็ดหลายๆแบบนะไม่ใช่เห็ดแบบเดียวนะมีเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มทองเห็ดตูนเห็ดนี่เห็ดโคนเมืองจีนมัน
อืม
นั่นมันเป็น
อ้วน
โอ้โห
สุกี้ตรงไหนน้ำมันยังกับกระเพาะปลา
เขาเรียกสุกี้เห็ดน้ำมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงแล้วก็ต้องเอาเส้นหักเปาะเปาะแล้วเส้นเหมือนคล้ายๆสปาเกตเส้นเหมือนหมี่ซั่ว
อ๋ออืม
แต่เป็นเส้นแข็ง
เส้นแข็งใช่ใส่ลงไปแล้วโอ้เส้นนี่อร่อยมากแล้วน้ำมันจะกลุ้มกลิ่มเพราะว่าใส่ผงชูรส
อืม อืม <laughs>
ยังไม่อั้น
ไม่ใช่ซุปกระดูกอะไรเงี้ยอาจารย์
กระดูกมีอยู่ชิ้นนี้ ส่วนแต่อร่อยจริงๆผมซัดไปทั้งสองเห็ด
อืมสองชาม
สองถ้วยนะฮะต่อเลยครับเห็นไหมฮะเขาเรียกว่าแต่สุกี้เห็นไหมเนี่ยโอ้เดี๋ยวน้ำมันเค้
อือฮึ โอ
รื่องยาจีนมันโอ้โห
น้ำ
พวกหล่อฮังกล้วยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ <laughs> ลองกล้วย
ใช่
ไม่ใช่
ถ้วยเขาขายถ้วยประมาณเท่าไหร่
หยุดนิดนึงครับ ไม่รู้
อ่าทำไม
เอาไปกับทัวร์
อันนี้มันอยู่ในทริปทัวร์อืม
แต่อะไรทุกอย่างรวมหมดเราอยู่เมืองจีนเขาไม่มานั่งกินกันคือถ้าเกิดถามคุณเมย์ถามอันนี้ก็ดีหลายคนถามมันเหมือนกันว่าจะไปเที่ยวเองเนี่ยได้ไหม
อืม
ผมก็บอกไปเที่ยวเองที่ไหนก็ได้คนโลกเหนือยังไปได้เลยเพียงแต่ว่า ถามว่าเหมาะไหมก็บอกว่าไม่เหมาะ ถามว่าทำไมกระแดะ หมายความว่าเขาถามว่าผมกระแดะหรือเปล่าต้องไปผมก็บอกว่าปกติผมไปเองทั้งนั้นอายุหลงยุโรปอะไรผมไม่เดือดร้อนเรื่องภาษาแต่ปัญหาของเมืองจีนอย่างแรกสุดคือเมืองจีนไม่พูดภาษาอังกฤษเลย
อืม
อันนี้สำคัญมากคือไม่พูดจริงๆ
อืม
และไม่อยากจะพูดด้วยคือคนไทยเนี่ย
อืม
ไม่พูดภาษาอังกฤษหรือพูดได้ฟุตฟิตฟอร์ไฟเนี่ยแต่เราก็ยังชี้กันโบเบ้ไปไหนชี้
อ่ายังพยายามเข้าใจได้อืม
ฝรั่งถามข้างทางนี่เราชี้กันอุตลุดพยายามช่วยแบบเต็มที่เลยนี่เขาไม่พูดเลยเขาไม่สนต้องใช้คำว่าไม่พูดและไม่สนนั่นคือข้อแรกข้อที่สองเนี่ยเวลาต่อคิวซื้อของซื้ออะไรต่ออะไรหรือซื้อตั๋วเข้าเนี่ย
อืม อืม
อืม
ไม่ได้กินหรอกเพราะว่าทัวร์มันมาบล็อกกันปุ๊บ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 
เขาก็ให้ทัวร์ก่อนเพราะทัวร์มันคุยรู้
เอาแง่อยู่แล้ว
อืมใช่อืม
เรื่อง มันสั่งไว้ได้เลย
มันคล้ายๆกับคุยรู้เรื่องด้วยแล้วบางทีเขา book ไว้ไงฮะ
อืมฮึ
อืม
เขา book ล่วงหน้าหรืออะไรนั่งดูละครหรือดูอะไรต่ออะไรเนี่ยมัน
อืม
book ล่วงหน้าแล้วมันก็ฟุบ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 แล้วมันกันท่าทางเข้า ขึ้นกระรถกระเช้า
อืมอืมอืม
คือจางเจียเจี้ยนี่ต้องต่อคิวเยอะหลายที่
ไกด์จะจัดการให้ตอน
ไกด์ก็จะล็อกซ้ายล็อกขวาหรือไม่ก็
อืม
น้ำชาให้กับไอ้พวกคนเฝ้า
เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ ซื้อทัวร์ไปแต่ว่าต้องเลือกทัวร์สักหน่อย
ก็แล้วแต่ทัวร์
อืม
ชื่อธรณ์ทัวร์อะไรอย่างนี้นะ
ทันทัวร์เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวตั้งหลักให้ดีก่อน
ตั้ง
ผมเห็นตั้งหลักมา 3 ปีนะ
ตั้งต้อง
เดี๋ยวดิอันนี้เป็น เมืองใกล้ๆกับจางเจียเจี้ยนะฮะเมืองเนี่ยมันมีสองเมืองคือเมืองจางเจียเจี้ยกับเมืองอู้หลงหยวน
อืม
เหมือนกันนะ
ภาพต่อเลยฮะ
อันนี้เป็นเมืองอู้หลงหยวนอู้หลงหยวนเนี่ยก็คือคนก็จริงๆมันอยู่
ก็ดูเงียบๆดูไอ้นี่ดีนะ
ก็เหมือนกับบ้านสีฐานนะคือมันอยู่ติดกับภูเขาเพียงแต่ว่าคนน้อย
อ่า
อืม
คนทัวร์ไทยยังไม่ค่อยลงเพราะว่าโรงแรมมีน้อยโรงแรมที่รับทัวร์ได้มีน้อยนะฮะแล้วก็แต่จริงๆนะมันช่วยได้นิดนึงก็คือว่ามันไม่ต้องนั่งรถไกลเพราะคือหยุดนิดนึงนะฮะโทษทีคือจางเจียเจี้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้
อ่าห่าง
นั่งรถไป35 โลถึงจะถึงอู้หลงหยวนแล้วอู้หลงหยวนเนี่ยอยู่ติดกับอุทยานเลยก็เหมือนจากเมืองเลยไปบ้านสีฐานแล้วขึ้นภูกระดึงก็คือแต่ของเราเนี่ยถ้าเกิดเรานอนจางเจียเจี้ยเราต้องนั่งรถตอนเช้าไป35
อืม อ่า ครับ อืม
โล
อืม
แล้วตอนเย็นเนี่ย ก็กลับมาอีก35 โลไปกลับไปกลับอย่างนี้นะฮะ
อืม
ต่อครับ แต่เมืองอู้หลงหยวนมันเพิ่งเปิดจริงๆมันเป็นหมู่บ้านด้วยซ้ำมันก็มี นี่อะไรวะเนี่ยโรงแรมก็ยังก๊อกแก๊กๆอยู่เพราะฉะนั้นจางจีเจี้ยทัวร์ก็เลยทัวร์ไทยส่วนใหญ่เนี่ย
ก็ไปที่นู่นซะ
ก็ไปนอนที่จาง
อืม
อู้หลงหยวนมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ฮะต้องไปอ่านในหนังสือฮะอันนี้ไม่สามารถจะออกอากาศได้เพราะเดี๋ยวขายหนังสือไม่ออกนะฮะ ก็ดูวิวในเมืองเนี่ยก็มีร้านอาหารมีอะไรต่ออะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก หยุดนิดนึงครับ
อืมโหเนี่ยติด
นี่มาแล้วมาแล้ว จางเจียเจี้ยเนี่ยจริงๆเราเรียกกันว่าภูเขาอวตาร มันต้องคิดกันการย้อนกลับไปข้างหลังก่อนว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นใต้ทะเลทั้งนั้น
อืม
ถ้าเกิดจะคิดเนี่ยก็ต้องคิดถึงคุนหมิงเมืองไทย
อ่า
ป่าหินงามที่เมืองเลยพี่เล็กก็ไปกับผมมาแล้วเนี่
ครับครับครับเคยไปฮะมันเป็นเขาคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าต่ำกว่า
ย มันเป็นแผ่นต้องคิดถึงเห็นหินก้อนใหญ่ๆ นะฮะก้อนยักษ์ๆหลายๆตารางกิโลเมตรของจางเจียเจี้ยนี่300-400
อืม
ตารางกิโลเมตร
อืม
มันจริงๆมันก็คล้ายๆกับภูกระดึง
อืม
ซึ่งหินพวกนี้เนี่ยภูกระดึงก็มีฟอสซิลมีซากสัตว์ทะเลในอดีตที่นี่ก็ใช่เหมือนกันเปี๊ยบเพียงแต่ว่าหินมันเป็นคนละแบบเพราะฉะนั้นหินพวกนี้เนี่ยมันจะพังลงมาเป็นแท่งๆ
อือหือ
มันเป็นหินที่จะ
อืม
พังเนี่ยมันจะไม่ค่อยกร่อนเหมือนภูเขาทั่วไปแต่มันยุบเนี่ยมันจะยุบกลายเป็นเสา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 
อือหือ
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยถ้าจะไปดูก็ต้องไปดูแถวทองผาภูมิหรือไม่ก็ไปอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะฮะแต่อันนั้นจะมีแค่
อ่า
2-3 เสาขณะที่จางเจียเจี้ยนี่มี 3,000 กว่าเสา
เพราะพื้นที่มันกว้าง
ขอบมันนะพี่เล็กมันพี่เล็กก็คิดถึงภูกระดึง
อ่าฮะ
แล้วตรงขอบภูกระดึงทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นมันโดนพังใช่ไหมขอบมันก็ต้องพังใช่ไหมแต่ไอเนี่ยมันพังเป็นเสา
ใช่ใช่มันพัง ใช่ใช่ อ่าฮะ
อือหือ
เหมือนแพะเมืองผีก็มาเสียบบน
อ่าฮะ อืม
อืม
ภูกระดึงแต่แพะเมืองผีเนี่ยเป็นดิน
อืม อ่า
ขณะที่จางเจียเจี้ยนี่เป็นเสาหินแพะเมืองผีสูงสักเสาหนึ่งสูง30 เมตร40 เมตรก็แปลกแล้วจางเจียเจี้ยเสาบางเสาสูง400
อืม
เมตร
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแตกต่างกัน
ม
อืม
ซึ่งแต่ทางเข้าลักษณะการเข้าเนี่ยก็เหมือนกันเหมือนกับภูกระดึงแต่ภูกระดึงเนี่ยเราขึ้นทางเดียว
อืม
ใช่ไหม
อืม
ครับใช่
เราขึ้นทางหลังแปรทางเดียว
อืม
อีกด้านหนึ่งเนี่ยใครนึงเขาบอกมีพัดมีคนขึ้น
มีทางด้านเพชรบูรณ์ขึ้นได้ครับ
ได้ขึ้นได้อะไรพวกนี้แต่คนไม่ค่อยนิยม
ใช่
จางเจียเจี้ยมันก็เป็นเหมือนแผ่นใหญ่ๆเหมือนภูกระดึงมันคือภูอ่ะเหมือนภูกระดึงเปียบเลยความสูงก็ใกล้เคียงกันนะฮะ
อืม ครับ
1,200 1,300 เมตรเพียงแต่ว่ามันใหญ่กว่ามากทางขึ้นมันก็เลยขึ้นซ้ายขึ้นขวาได้เหมือน
อันเออ อ๋อมี
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นทางหนึ่ง
อืม
ซึ่งทางขึ้นเนี่ยที่จางเจียเจี้ยต่างจากภูกระดึงก็คือเขาใช้กระเช้าขึ้น
ภูกระดึงเมื่อไหร่จะมีกระเช้า
ใกล้แล้วสำรวจคือ ใกล้แล้วมั้งเห็นโครงการเขาว่ามันสำรวจอะไรเรียบร้อยแล้วนี่อาจารย์
ตำรวจก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีนะ
ไม่รู้แต่ผมไม่คือเด็กผมพูดตามตรงนะครับปริมาณคนไม่เกี่ยวเกี่ยวที่ดูแลได้ไหม หลายคนก็พูดอย่างงู้นบางคนก็พูดอย่างนี้บางคนก็บอกปิดไปเลยบางทีก็คนก็บอกเยอะไปผมไปจางแต่จิ๋วใจโกเนี่ยผมเดี๋ยวพาพี่เล็กไปเนี่ยหรือไปจางเจียเจี้ยเนี่ย
อืม
จิ๋วใจโกคนวันละเป็นหมื่น
อืม
ไม่มีเศษกระดาษสักชิ้น
อืม
เมืองไทยถ้าเกิดคน10 คนชั่วๆเข้าไป10 คน เผาป่าทั้งป่ามันยังเผาได้เลย
อืม
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆนะมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะมีคนกี่คนเกี่ยวว่าคุณจะดูแล
อืม
คนที่ไปเที่ยว
บริหารจัดการยังไง
คนเหล่านั้นยังไง
อืม
อืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันเราจะไปนั่งตีความเรื่องรถกระเช้ากับรถไม่กระเช้าเนี่ยผมว่าบางทีมันหลงประเด็น
หลงประเด็นอืม
คือจริงๆต้องถามว่าถ้าเกิดมีรถกระเช้าแล้วคนขึ้นไปเนี่ยจะทำยังไงกับข้างบนไม่จะทำยังไงกับรถกระเช้า
อืม
รถกระเช้าไม่จำเป็นถ้าเกิดบอกว่ารถกระเช้ากลัวว่ามันจะเสียภูมิทัศน์ผมไปหวงหลงเนี่ยเดี๋ยวพาพี่เล็กไปเนี่ยรถกระเช้าเขาก็แอบอยู่ข้างหลัง
อืมมันมีวิธีจัดการไง
แล้วจางเจียเจี้ยก็เป็นอุทยานเป็นเขตมรดกโลกมาตั้งนาน
ทำไมก็ทำได้
จิ๋วใจโกกับหวงหลงก็เป็นเขตทุกแห่งเป็นเขตมรดกโลกก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับการสร้างรถกระเช้าขึ้นไปข้างบนแต่ปัญหาเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวฟังเรื่องนุ่มเหมือนสนับสนุนแต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราเชื่อมั่นในการจัดการ
อืม
ข้างบนของเราหรือเปล่า
อืม อืม
ก่อนที่จะมานั่งถามว่าจะมีกระเช้าไม่กระเช้าขนคนขึ้นไปเนี่ยต้องถามว่าเราเชื่อ
หรือว่าคนที่เขาไม่อยากจะให้มีเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันจัดการไม่ได้เหมือนกัน
อะไรประมาณอย่างนั้นก็ดังนั้นก็ว่าไปต่อครับต่อ หัวคนแต่เมืองจีนเนี่ยสังเกตได้เลยพี่เล็กเหมือนทางเข้าเนี่ยใหญ่โตขนาดนี้จิ๋วใจโกใหญ่กว่านี้พี่เล็ก
อืมฮึ
แล้วก็วิธีการเข้าเนี่ยมันจะ คือเขาจะ ถ้าเกิดใครทำงานเรื่องอุทยานหรือทำงานเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้าใจเห็นไหมเนี่ยสแกนนิ้ว
เออ
มีบัตรด้วยแล้วก็สแกนนิ้วด้วย
ฮ่า
บัตรหนึ่งใช้ได้เข้าตลอด
ฮ่าฮะ
สามบัตรเหมา2 วัน3 วันอะไรเงี้ยตามหยุดนิดนึงครับหมดเวลาแล้วยัง
อ๋อตามวันที่ว่าอาจารย์เนี่ย
นี่แหละฮะสระมรกต
อันนี้เป็นที่อยู่ของ หน้าห้องน้ำ ให้สระไหนวะ
เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันฮะ
<laughs> ไม่ ผมนึกว่าบอกปลาพวง
ว่านี่คือบอกอะไรนี่คือเรามาถึง จางเจียเจี้ยแล้ว
ใช่
อ่า
นะฮะแล้วก็กำลังจะเหยียบย่างเข้าไปแล้วผ่านประตูเข้าไปแล้วล่ะ
อืม
สแกนนิ้วเรียบร้อย
อืม
ตกลงบัตรเนี่ย ซื้อเที่ยวเดียว เข้าได้
ตัวเหมา
มันราคามัน245 หยวน
กี่วัน
เข้าได้2 วัน
จะเข้ากี่รอบจะออก
คือจริงๆบัตรมีหลายราคามีบัตรเข้าวันเดียวก็มีบัตรเข้า 2 วันก็มีแต่ปกติทัวร์ที่เข้าที่อุทยานมันมีหลายแห่งไอ้ทัวร์นี้เราจะไปหลายที่เป็น
อืม อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงจางเจียเจี้ยเนี่ยเราจะเข้า2 วันเพราะฉะนั้นทัวร์ก็จะซื้อบัตรนี้ให้
อืม อืม
เราก็ได้245 หยวน
รวมค่ากระเช้าเรียบร้อย
ไม่
เอาไปจ่ายอีกข้างใน ค่ากระเช้านี่ไปจ่ายข้างใน
จังฮะ 245นี่เข้าไปแล้วเดิน
อ๋อนี่แค่ ผ่าน
ผ่านทางเข้า
ทางผ่านเฉยๆ
ก็พันกว่าบาทไงถ้า
เฉย
อืม
ลองคิดดูว่าพันกว่าบาท2 วันก็ตกวันละ
อืม
ๆอืม
500ซึ่งถามว่าแพงไหมก็ถามว่าอุทยานเมืองไทยก็คนไทยไม่เกี่ยวอยู่แล้วคนไทยถูก
อืม ถ้าต่างชาติก็ 400
ฝรั่งแพง ก็400
ก็พอๆกัน
ครับ
ก็พอๆกันเพียงแต่ว่าระบบการจัดการ
อืมอืม จะไม่เหมือนกันอืม
ของเขา 10,000 คนเราคิดไงวันละ10,000คิดกับเงิน
อืม ของเราวันละ100ก็ตายแล้ว
วันละ 500วันละ500 บาท10,000 คนนี่เท่าไหร่
อืม
5 ล้าน
อืม
ต่อวัน
ต่อวัน
อืมเขาจัดการได้
เฉพาะค่าข้าวยังไม่รวมค่าอะไรเลย
อืมแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะได้ไปเดินแบบนี้ไหม
ง่ายอ่ะ
ยังไม่ได้เดินอีกฮะ
ยังไม่เดิน
งั้นเทปหน้าก็ยังไม่ต้องดู
ที่นี่ ไม่จางเจียเจี้ย
อันนี้ที่ไหน
<laughs>
<laughs> เอารูปมาลง ตกลงมันที่ไหน
ไกลๆไง
อ๋อแต่อยู่บนภูเขาเหมือนกันว่าไอ้เขาแท่งๆนี่เหมือนกัน
มันมีภูเขาหลายภูเขาต้องค่อยๆฟังไปแต่เย็นๆอย่ารีบ
แต่ถ้าใครใจร้อนอยากจะไปเที่ยวแล้วก็อยากจะได้เล่มนี้เป็นคู่มือในการเดินทางนะครับก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้กับสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ครับ 082-782-8353 และ 082-782-8356 เล่มนี้นะฮะถ้าวางแผงตามร้านทั่วไปก็จะอยู่ที่390 บาทแต่ว่าถ้าโทรศัพท์สั่งซื้อในรายการจะเหลือ320 บาทแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกก็เหลือแค่300 บาทรวมไปถึงจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับโทรไปได้ตามเบอร์ที่บอกไปนะครับแล้วก็ใครที่พลาดการรับชมในช่วงแรกหรือเทปอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับเข้าไปที่ youtube.com และพิมพ์หาคำว่าธรณ์ทัวร์ THONTOUR และจะเจอทุกตอนที่ออกอากาศไปแล้วให้ได้รับชมกันครับ
ก็ไอ้นี่จริงๆหนาไม่เท่านะ
บางกว่านี้
ไม่หนากว่านี้
เอาหนากว่านี้ใช่ไหม
วันนี้ได้ออกมาแล้ว228หน้า
แต่อันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นพวก mock up ตัวต้นแบบภาพก็ยังไม่ชัดขอบก็ลุยๆอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ต้องไปสนใจ แต่ว่าปกจะคล้ายๆแบบนี้ มีหนูดาวเช่นเคย
ก็ลองดู
นี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้ครับ แล้วก็คราวหน้าเราจะได้เข้าไปยังอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยแล้ว แต่ว่าจะไปอยู่ตรงจุดไหนและสระ เขียวๆเมื่อสักครู่นี้ตกลงมันคืออะไรกันแน่ สัปดาห์หน้าจะได้รู้กัน วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัย เรา3คนลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ